เอาละนี่เราก็เรามาฝึกฝีมือตัวเองในโหมดโซฟิจิกใจนะ ไอ้ยี่ไอ้เหี้ยแบบยี่สิบสามคิวนี่คือกูยิงหัวหมดเลยนะ นี่กูจะฝึกการยิงหัวมาเนิ่นนานแล้ว นี่กูจะชำนาญมากการยิงหัว ดูนี่ดูตัวนี้ไว้นี่ไง ไม่มีเม็ดไหนที่สีขาว ไม่มีทางตายด้วยล่ะ เมื่อกี้ไม่ก็ไม่มีอะไรนะคนเรามันก็มีพลาดกันได้ อ่ามี มีเม็ดสีขาว บอกเลยเป็นเทพเจ้า ว้าว ว้าวเลย เออเออ มาเอาดีๆแล้ว มา เป็นเทพเจ้าแล้วตอนนี้ กูวิ่งกว่าอายุเคเลย กูกูดูรีบอายุเคนี่ไงเห็นไหมคลิปนี้ไม่มีสีขาวเลยอยู่ในหน้าจอ สีแดง ยิงอะไรของกูเนี่ย ว้า เนี่ย เออเอาสีขาวเข้ามานี่ไงเนี่ย เฮ้ยนี่กูไม่เคยยิงโดนตัวข้าจะเนี่ยอะไรวะ มาอีกแล้วมันกูยิงตัวมัน ปกติกูยิงแต่หัว คือไปไม่ได้ ว้า โอเคเอาดีละ ที่กูไม่ได้ลากนะเอาตัวตัว ไอเอา เอาดีๆแล้วมา นี่ดิมันยิงหลบยิงหลบอ่ะ เราเราไม่ทำไมมันยิงหลบยิงหลบ เพราะว่ามันกลัวกูเนี่ยมันเห็นกูไม่ใช่เป็นเทพเจ้า มันกลัวมันกลัว ทำไมมันสีขาว มันทำสีแดงแล้ว ว้า ไม่ไหวเลย มา นี่ เฮ้ยมีคนมาเสือกเสือกหาพ่อง ยิงตัวแม่งเลย ที่นี่ควายยิงตัวกู นี่ไง อย่างเวอร์เลยถามเมื่อกี้ ยิงไปกับจริงเฮ้ยอย่างเวอร์
จะเป็นยาโก
มาดิ เออ ไม่หรอก มันก็ปกติแหละยิงเลย ไม่ได้เวอร์เหี้ยหรอกกูให้มันพูดเลย
เอาโอ้ยโชว์โชว์
มันก็ปกติสำหรับกูป่าวะ ไม่ไม่แต่ตรงแรกนี่กูไม่ได้ยิงขนาดนี้นะ แรกกูค้างไงนะ ไม่รู้สึก
ไอ้คนไรเข้าไปเลย
เป็นพระเจ้า อย่า
เออยิงคนอะไรยิงคน
ตาย หัวร้อน เออเฮ้ยมันโปมันเปิดโปแล้วเนี่ย มันมันถือปืนค้างไว้อย่างนั้น
โย โย โยโย
นี่รู้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอยู่สองคนเนี่ย
ไม่ไม่ติดหัวเลย
สองคนเนี่ยเนี่ย
มันได้ปืนกลกันอะ ขอไว้บอกก่อนผมยิงกู พอละ แทงเถือก
เป็นห้องอะไรเปลี่ยนห้อง ห้องอะไรเปลี่ยนไม่ต้องมู
ก็ลองซ้อมก่อน คือมันกดตั้งไม่ติดนะตามจริงอ่ะ นี่นี่กูจะตั้งแต่ไม่กดไม่ติด
เอาเฮ้ย
กดไอ้วอลแล้วมันไม่กดให้กู
ไม่เปลี่ยน
เนี่ยไอ้สัตว์กวนตีนเหี้ยกดแล้วมันไม่กดให้อ่ะ
เดี๋ยวเข้าเฉย
นั่นไงไม่ไม่กดให้กูจริงๆด้วย แป๊บนึง แอปแม่งก็ช้าชิบหายลองกูจะตัดอ่ะ ก่อนที่ขึ้นมาไอ้เหี้ย เออสวย
What what
สุดท้าย โอ้โดนยิง โดนโดนเขายิงก่อน ของหัวสุดท้ายของหัวสุดท้าย
แวนไท
หัวสุดท้าย พ่อตายกดตั้งไอ้วอลไม่ตั้งไอ้กูเลยเหี้ยจีเอ็มสัตว์ เอ้ยมีอะไรนะ วอลแม่งก็รี ดีชิบหาย จีเอ็มแม่ง ปรับอะไรไม่รู้เยอะแยะ ไอ้วอลแม่งโคตรดีเลยอ่ะ
เอาเปิดห้องอีกละโอ้ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
โผล่หัวมาดีไก่เฮียนั่งแต่ข้างบนควายมันไม่กล้าลงมาเลย ดี มันไม่ขึ้นหัวเลย
พูด
พวกมึงอยู่แต่ข้างบนนี่สัตว์
อ่ะพูดเองไหม
ชิ้นนี้อยู่แต่ข้าง เออสวยเหี้ยค้างเหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกมจอกนะมึงอ่ะ อยู่ดีมันก็ค้างควาย
ไม่จะกล้าไม่เอา
ออกมากันดีเลย
ก็ทางออก
ยี่ไม่ไม่กล้าสู้กันหมดแล้วพวกมึงอ่ะ
เลยเอาละโหเหรอ
จำชื่อมัน
เออเข้า
ดูดิ โอ้ยควาย
ได้ได้
จำชื่อมันเลยนะไอเนี่ย คือมึงไม่กล้าเล่นโง่ กากด้วย อยู่หาพ่อมึงข้างบน
โอเค
ถามแค่นี้แหละมึงมึงมึงจะไม่อยู่ทำไมข้างบน ข้างบนมันมีเหี้ยอะไรให้มึงอยู่ไอ้สัส
เข้าเลย
มันมีแม่มึงอยู่เลยข้างบนอ่ะ ถาม ไอ้สัส โง่ไอ้ควาย เต้นล่อแม่งเลย